นี่โอ้ย
ผมก็นึกว่าเจ้าจะมาใส่เสือนั่น
นะครับแซ่บแซ่บของแท้นี่เดี๋ยวไปลองก่อนว่าอร่อยแค่ไหน
นะครับมาครับ
ไหน โอ้เดือดเดือดครับเดือดเดือดนี่
นี่ถามคนนี่เด็
จืดครับ จืดมากเลย
บางๆนะครับ โอ้
มาเสียไปหาหมอเพราะว่า
อ้าวถอนด้วยขวดต้องขวด
ไปหาหมอปรึกษาเรื่องรสชาติ เอาละครับผู้ใดเมีย เชฟเมียครับเชฟเมียเอ้ยมาแล้วเผาหัวมาเห็นโดนแล้วนี่หลายปีแล้วเอ้ย
ซับพอร์ต
นี่ หัวหมูเผากันครับเดี๋ยวถอดหน้ากากย่างเด้อเนี่ย จวดน้ำกันเด้อเนี่ย ครับไม่เผาไว้แล้วเฮ้ยขูดดีดีเด้อ บ่ได้ลงคลิปนี่หลายปีเลยเด้นี่จานเมีย คักคักคัก จานเมีย นี่ทำแหละหัวหมูครับนี่เดี๋ยวทำกันมักย่างครับ โอ้ ห้องขนาดครับนี่ช่วงนี้
เนี่ยไม่
ได้เสือดำไป2 เพียบเลยนะครับนี่อันนี้3 4ขึ้นมานี่หัวหมูมีเรื่องแท้ครับนี่ นี่นะครับนะ สึกออกมาครับจัดการเมนูครับแก้มเลยครับโอ้ คักบ่คักกระล่องเลยเนี่ย
จวด
นุ่มสวดบอกครับ
จวด
นุ่มสวดนะ เนี่ย
บกล้าว่า
ฮะ นี่เอาเรื่องแหลงมาแล้วครับเนี่ย จานเมียบริการกับแก้มมาเนี่ย จากไม่กินเหล้ามา3 ปีครับนี่เพิ่งจะเริ่มใหม่ครับ นี่ น้ำแหลมน้ำแกมหัวหมูสดๆช่วยกันครับนี่อันนี้กับแผนกลิ้นเนี่ยนี่โอ้ย
แผนกเติมครับแผนกเติม
แผนกเติม ร้านสาวกันล่างชวนโอ้ยคักคุณอะ แผนกเติมนี่ครับ อันนี้แผนกยังบ่เนี่ยแผนกยังก็ครับนี่ แผนกยังครับ แผนกเติมน้ำมัน หลานสาวคนล่างถ้วยบางท่านั่งด้วยนะโอ้ยยังคัก แกม
ล้างถ้วยไปไหนมันส่งไหม
เนี่ยแหละบ่หลานสาวล่างถ้วย ตอบแชทผู้บ่าวได้บัดที่นี่ คักคักคัก ส่งตรงมาจากมาเลเซียผมเนี่ยนี่ ไม่ได้พอง่ายเด้ คุณแล้วเอ้ยคัก เต็มที่เต็มที่ มืด
ขอลองมาเซฟฟิลเตอร์ก่อนขอลอง
มือน้ำยาน้ำกินครับ
แกงสีโอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เตะมาแล้ว
เอากุ้งไปไม่เคย
ทำการชำแหละล้างออกมาครับ ไอหัวนี้เอาไว้ก่อนไว้ต้ม วันนี้จัดอันนี้ก่อน ชุดย่างหน้ากาก นี่ผู้จัดการนั่งคุ้มอยู่ เนี่ยคุมงาน หน้ากาก เพื่อจะให้มันนิ่มๆต้องเอามาต้มก่อนครับนี่เดือดๆเลย ชุดน้ำหมักก็เตรียมไว้แล้วครับนี่ ตามรสชาติที่ต้องการครับนี่ รอ ค่อยมาจวบ ทำกันหมักครับไม่ สุกเปื่อยแล้วก็หมัก
หลุมเลี้ยวนี่
แจมแจม มาครับมาเด้อ แซ่บ
ซอยตอนนี้
นี่หลานสาวอีกคนหนึ่งหลานสาวอีกคนหนึ่ง น้องอิง
ยังลงอยู่
เออเนี่ย ใช่ปะ
ฟิลเตอร์ก็มาใส่
บ่ใส่รักสดๆสวยอยู่แล้วเขาบอก ครับความย่าง นี่กรอบมับกรอบมับ ต้มอยู่ครับต้มอยู่ เริ่มลงหีบย่างครับนี่สองหีบเลย
ให้มันเต็ม
เดี๋ยวไม่ทันใจ นี่ แซ่บๆเพราะว่า
คืออยู่
แหลมแหลมแหลมเลยครับเหลืองๆนี่โอ้ย
ผมก็นึกว่าเจ้าจะมาใส่เสือ
นะครับแซ่บๆแซ่บๆของแท้นี่เดี๋ยวไปลองก่อนว่าอร่อยแค่ไหน
นะครับมาครับ
ไหน โอ้เดือดเดือดครับเดือดเดือดนี
นี่ถามคนนี่เด็
่
นะครับ
จืดมาก
บางๆนะครับ
โอ้
เลย มาเสียไปหาหมอเพราะว่า
อ้าวถอนด้วยขวดต้องขวด
ไปหาหมอปรึกษาเรื่องรสชาติ ไม่ต้องกินด้วยเนี่ยเอากินด้วยไปเนี่ย ไม่ต้องกินละ <laughs> ชิมครับนี่หั่นครับหั่น
พอแรงมันบ่ได้กินติ
งามตอนบางๆครับนี่อู้ นุ่มๆครับมาเพื่อน
ตื่นไว้อยู่ติ
แซ่บเลยครับนี่ เป็นไงครับเป็นไงครับอาจารย์เมียเป็นไงครับ
ฮะ
สวัสดีครับแฟนๆ
กาวยิ้มแต่เดียวเลยบ่
เนี่ย
คิดถึงกินฮอดกันบ่ดิ
เออ
ลืมแล้วยังลืมฉันหรือยัง
หลายปีแล้วครับมาชิมต่อ
กลับมาแล้วนะครับ
ส้มตำส้มตำ
เชียร์เมียกลับมาแล้ว
นี่มาครับมาครับ
อืมมันกิเบิดเลยแล้ว
เชฟเมียครับถอนขนไก่ไม่เสร็จครับ มาจะแซ่บเลยครับผม จิ้ม หมู จิ้ม
เออ
สุดยอด สาวหัน แง่งคำเดียวครับอิ่มเบิดบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ครับ
โอ้ หูกูเล่นพอดี
เจ็บดัง เออ
น้องมึงเฮ็ดอันนั้น
มันจะมาเลเซียมันได้ไง
หมูจะดอกบ่นึง
มาเด้อมาเด้อตอนนี้ฟันเอาเด้อเบิ่งทางฟันเมียเหรอครับเป็นนายานวะครับ เด้อคัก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 
ตอนเดียวเยี่ยม
คำเดียวอิ่มเบิดบ้านนะครับหัวเปื่อยแล้วคลิปยังไม่จบนี่เนื้อที่ชำแหละครับนี่
มาพอแล้ว
ยังอยู่ได้ครับยังอยู่ได้
เดี๋ยวไปสอนกุ้งอีก
ดึกเดือนยังอยู่ได้ด้วยเนี่ย
ไปสอนกุ้งบ่
นะครับจบคลิปจบคลิปอยู่ได้เยอะสบายใจมาก
ผมคือจะไปทางกรุง